ในวันนี้ครับมีรายงานว่าโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานโจมตีบ้านพักของประธานาธิบดีของรัสเซีย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 29 ธันวาคม 2025 ในวันนี้ครับ เซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียได้ออกมาเปิดเผยว่า ในเช้าของวันนี้ 29 ธันวาคม 2025 เคียฟได้ดำเนินการใช้โดรนโจมตีบ้านพักของประธานาธิบดีแห่งรัฐรัสเซียในภูมิภาคนอฟโกรอด ลาฟรอฟได้บอกว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวรัสเซียจะมีการยกระดับสถานะให้กับยูเครนโดยได้บอกว่า ระบอบเคียฟเป็นการปกครองของรัฐก่อการร้าย และลาฟรอฟได้กล่าวด้วยว่ารัสเซียจะทำการโต้ตอบเนื่องจากการโจมตีบ้านพักประธานาธิบดีแห่งรัฐรัสเซียสำหรับพื้นที่เป้าหมายและวันเวลาที่จะดำเนินการโจมตีโต้ตอบกลับไปยังยูเครนนั้น รัสเซียกำหนดเอาไว้แล้ว ซึ่งลาฟรอฟได้บอกว่ายูเครนได้ใช้โดรนจำนวน 91 ลำโจมตีบ้านพักของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน และโดรนทั้ง 91 ลำนั้นก็ถูกทำลายหมดแล้ว นั่นก็เป็นคำประกาศจากเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียครับ ตามคำประกาศนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นการเน้นย้ำว่าการโจมตีดังกล่าวเป็นเหตุให้รัสเซียต้องมีการยกระดับให้กับยูเครน ว่าเป็นการปกครองของรัฐก่อการร้าย แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานโดยอ้างอิงตามการรายงานจากกระทรวงกลาโหมของรัสเซียว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ตามการรายงานนี้ได้ระบุว่าโดรนทั้งหมดจำนวน 89 ลำ ถูกสกัดร่วงในรัสเซียในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคือคืนระหว่างวันที่ 28 และ 29 ธันวาคม 2025 และในโดรน 89 ลำที่ถูกสกัดร่วงนั้น มี 18 ลำที่ถูกสกัดร่วงในนอฟโกรอด ซึ่งในนอฟโกรอดนั้นมีบ้านพักของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย ตามการรายงานจากกระทรวงกลาโหมของรัสเซียทำให้สามารถตั้งข้อสังเกตได้ว่า ข้อมูลที่เซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียที่ได้บอกว่า โดรน 91 ลำโจมตีเข้าใส่บ้านพักของประธานาธิบดีของรัสเซียในนอฟโกรอด ข้อมูลนี้ก็มีความคลาดเคลื่อนจากคำประกาศของกระทรวงกลาโหมรัสเซียครับ ซึ่งกระทรวงกลาโหมรัสเซียได้บอกว่า สามารถสกัดกั้นโดรนของยูเครนไว้ได้ทั้งหมด 89 ลำ ซึ่งก็เป็นการสกัดกั้นโดรนของยูเครนในหลายเมืองที่ยูเครนส่งเข้าไปทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในรัสเซีย มีเพียงโดรนจำนวน 18 ลำเท่านั้นที่ถูกสกัดร่วงในพื้นที่นอฟโกรอด เซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียก็คงจะ เหมารวมๆเอาครับ ว่าตัวเลข 91 นั้น คือโดรนที่ยูเครนส่งไปทำการโจมตี บ้านพักของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียในนอฟโกรอด ตามคำประกาศของกระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้ประกาศดังนี้ครับ ระหว่างช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานับตั้งแต่เวลา 5 ทุ่ม ตามเวลาท้องถิ่นมอสโก ในวันที่ 28 ธันวาคม จนถึงเวลา 7 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของมอสโกในวันที่ 29 ธันวาคม 2025 ระบบป้องกันภัยทางอากาศแจ้งเตือนและได้เข้าทำการสกัดกั้นและทำลายอากาศยานไร้คนขับของยูเครนจำนวน 89 ลำ 49 ลำถูกสกัดในพื้นที่ภูมิภาคเบรียงสก์ 18 ลำถูกสกัดในพื้นที่นอฟโกรอด 11 ลำถูกสกัดในพื้นที่สาธารณรัฐอาดิเกีย 7 ลำถูกสกัดในพื้นที่คราสโนดา และถูกสกัดเหนือทะเลอาซอฟ 1 ลำ 1 ลำถูกสกัดในออริออล 1 ลำถูกสกัดในรอสตอฟ และอีก 1 ลำถูกสกัดในพื้นที่สโมเลนสก์ ก็มีการสกัดกั้นตั้งแต่ช่วงเวลา 5 ทุ่มในคืนที่ผ่านมาครับจนถึงเช้าวันนี้ 7 นาฬิกา ไม่มีการรายงานความเสียหายหรือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการที่ยูเครนใช้โดรนโจมตีพื้นที่เป้าหมายในรัสเซียในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันนี้ครับ หลังจากที่รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียได้ออกมานำเสนอเรื่องนี้ ปูตินก็ได้โทรศัพท์ไปหาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาทันทีครับ ตามการรายงานจากอุชคานอฟได้บอกว่า ปูตินได้บอกกับทรัมป์แล้วว่ายูเครนได้ใช้โดรนโจมตีเข้าใส่บ้านพักของประธานาธิบดีรัสเซีย ยูริอุชคานอฟได้บอกว่าหลังจากที่ทรัมป์ได้ฟังเรื่องนี้จากปูตินแล้วทรัมป์ก็ตกใจ โดยได้บอกว่าทรัมป์ช็อกและปูตินได้บอกกับทรัมป์ว่ารัสเซียมีความตั้งใจที่จะทำงานร่วมกับสหรัฐอเมริกาต่อไปเพื่อให้บรรลุสันติภาพแต่ว่ารัสเซียก็จะต้องมีการโต้ตอบ และได้บอกว่ายูเครนกำลังเป็นรัฐที่สนับสนุนการก่อการร้าย อุชคานอฟได้บอกด้วยว่าทรัมป์ได้พูดคุยกับปูตินว่า เขาไม่อยากจะจินตนาการเลยว่า มันเป็นการกระทำที่ไร้เดียงสาในการใช้โดรนโจมตี บ้านพักของประธานาธิบดีแห่งรัฐ ทรัมป์ได้บอกกับปูตินในระหว่างที่มีการสนทนากันว่า ขอบคุณพระเจ้าที่เราไม่ได้ให้โทมาฮอค missile กับเซเลนสกี้ และปูตินได้บอกกับทรัมป์ว่ารัสเซียจะทำการโต้ตอบ การกระทำของการก่อการร้ายในนอฟโกรอดซึ่งจะดำเนินการเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ทางด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนได้ออกมาตอบสนองต่อเรื่องดังกล่าวว่าสิ่งที่รัสเซียนำเสนอนั้นเป็นเรื่องโกหก และรัสเซียกำลังวางแผนที่จะทำการโจมตียูเครน เซเลนสกี้ได้บอกว่า มีความเป็นไปได้ที่รัสเซียจะโจมตีเมืองหลวงของยูเครน และการที่รัสเซียได้บอกว่าได้มีการตั้งวันเวลาเอาไว้แล้วสิ่งนี้เป็นการข่มขู่จากรัสเซีย เซเลนสกี้ได้บอกว่าเวลานี้รัสเซียได้มีการสร้าง story ที่เป็น story โกหกเกี่ยวกับการโจมตี ที่พักอาศัยบางแห่งของเผด็จการในรัสเซีย นั่นเป็นการที่พวกเขากำลังเตรียมการที่จะโจมตียูเครน เช่นการโจมตีเคียฟ และพวกเขาได้ปฏิเสธในการที่จะดำเนินการขั้นตอนที่จำเป็น สำหรับการยุติสงคราม เซเลนสกี้ยังได้กล่าวด้วยว่ายูเครนไม่ได้ดำเนินการในขั้นตอนใดๆที่จะทำให้เกิดความอ่อนแอทางด้านการทูต แต่รัสเซียได้ทำสิ่งนี้เสมอเซเลนสกี้ได้บอกว่า ผมเชื่อว่าในวันนี้ ประธานาธิบดีทรัมป์และทีมของทรัมป์ และชาวยุโรปจะเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการขั้นตอนที่จำเป็น กับผู้ที่เมื่อวานนี้ได้บอกว่า พวกเขาต้องการยุติสงคราม เมื่อวานนี้โวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนได้เดินทางไปพบกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาและผู้ร่วมงานคนอื่นๆครับก็มีการหารือ ว่าด้วยเรื่องการยุติสงคราม นำสันติภาพมาสู่ภูมิภาค เซเลนสกี้ยังได้บอกด้วยว่า ตัวของเซเลนสกี้เองมีความพร้อมที่จะพบกับปูตินในทุกมิติ แต่ว่าจะต้องเป็นการพบกัน ที่ปูตินจะต้องให้ปากและการกระทำที่ตรงกันความหมายของโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ก็คือปูตินพูดว่าต้องการยุติสงครามต้องการสร้างสันติภาพแต่ว่าการกระทำของปูตินนั้นไม่ตรงกับสิ่งที่ปูตินได้พูด เมื่อพูดว่าต้องการสันติภาพแต่ว่าปูตินยังคง ดำเนินการโจมตียูเครนทุกๆวัน ทางด้านอังเดรไซบีฮารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนได้บอกว่าการที่รัสเซียออกมาปล่อยข่าวว่ายูเครนทำการโจมตีบ้านพักของประธานาธิบดีแห่งรัฐของรัสเซียในวันนี้ รัสเซียกำลังเตรียมการที่จะสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อหาข้ออ้างในการที่จะโจมตียูเครน นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดของวันนี้ครับ สวัสดีครับ